จ่าพงสั่ง ที่ดักกุ้งมาใหม่นะครับผม เราก็จะมาแกะดู นะครับ ว่ามันเป็นยังไงเป็นมุ้งหรือว่าเป็นอะไร
มุ
กี่ตัว ได้กี่อันห้าอัน
หาอัน
ห้าอันไหนลองเอากางออกดู นะครับ เป็นมุ้งนะครับผม สูดเหรอ
นะ
ดึงขึ้นแบบนั้นเหรอ
ไม่ต้องดึงขึ้นจะสิ
ไหน เราดูก่อน ถ้าทาง ถ้าใช้ดีๆเก็บเข้าร่มมันก็น่าจะทนนะ
อืม
ดึงเชือกขึ้นไปให้มันไปล็อกอยู่ตรงนั้น
โอ้ยมันตีตะเหนียวหนึ่ง
อ๋อ
ตาข่าย
อ๋อ
อืม
โอเคปักดึงให้มันล็อกเลย มันต้องดึงล็อกเลยนะ
อืม
นี่นะครับ ดางดักกุ้งนะครับผมดางดักกุ้ง เมื่อก่อนนะครับใช้แบบ ตั้งตัวเล็กๆนะครับมันก็เข้าดีเนาะยาลีก็ ล้างจนมือเป็นหวัดนะครับตัวนี้ก็หูมีตั้ง1 2 3 4 5 6 6ทางเข้าเนาะจะเหลือเลอะแบบนี้นะครับ เข้าท่าดีนะครับผม5อันเนี่ยเท่าไหร่นะ169 บาท ก็ถือว่าโอเคเนาะ น่าสนนะครับ ดางดักกุ้งได้ปลาด้วยนะเนี่ยตามหลักเนี่ย
ทางเอาออก
มีทางเอาออกด้วย อันนี้ก็ต้องเอาขึ้นดิเวลานี่ก็
อืม
เก็บง่ายครับ พับเข้าข้างใน เก็บง่ายนะครับผมได้มา5 อัน5 อันเนี่ยโอ้โหถ้า
ไหนนี่เห็นด้วยนะ
ฮะ นี่เขาทำเหยื่อนะครับทำเหยื่อ นี่คือเหยื่อกุ้งนะครับวันนี้ก็จะลองทดลองในบ่อปีชาเลยนะครับผม ทดลอง ในบ่อเสียกล่อมนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวเช้าเราก็ค่อยมาดูผลงานกัน นะครับ เพราะใส่ต้องใส่ข้ามคืนนะครับ ก็ทำเหยื่อมีอะไรมั่งครับผม
อาหารปลาข้าว แล้วก็ลำ
มี
ปลาแดก
ลำ น้ำปลาร้า แล้วก็ข้าวแล้วก็หัวอาหารปลาดุกนะครับหัวอาหารปลาดุกเพราะมันจะมีความมันมีความหอมนะครับ ใส่แล้วเราก็จะปั้นปั้นปั้นเป็นก้อนถ้าอยากให้ดีเราก็นี่ใส่แพรเขียวเนาะผ้าแยงนะครับ ห่อแล้วก็มัดยาง นะครับ แล้วก็เอาไปวางที่บ่อเนาะโอเคเนาะครับเนาะ เดี๋ยวมืออื่นค่อยส้มผลงานครับผม ดางดักกุ้ง